น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงพลังงานทางเลือกนะครับ ตัวนี้น้าเบียร์เอาไปใช้มาเองแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับอะไรที่มันไม่เข้ามือเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเพื่อที่ไปเอาตัวที่มันเข้ามือวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็ดูรายละเอียดกันก่อนนะนะครับเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะนะครับตัวนี้เป็น Shimano Cardiff สองศูนย์หนึ่ง เอ หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายนะ สภาพก็มีริ้วรอยครับมีริ้วรอยสาย พี อี ที่ใส่ให้เนี่ยเป็นสายอ s ซูลานะครับแล้วก็ช็อคสายหน้าก็หกสิบปอนด์นะครับสำหรับเล่นงานชะโดโดยตรงเลยนะครับตัวนี้เอามาเนี่ย ยังไม่ได้ปลานะแล้วก็ไอ้ที่เขียนเนี่ยแฮชแท็กสามก็คือ พี อี สามนะตรงนี้นะ พี อี สามนะครับมันสามารถลบได้นะลบได้ถ้าไม่สนถ้าซีเรียสก็เดี๋ยวเบียร์ลบออกให้นะครับนะ ก็ดูสภาพนะเห็นไหมสภาพคร่าวๆนะครับแบบนี้ดูด้านบนนะตำหนิแบบนี้พยายามให้เห็นชัดเจนที่สุดนะครับสภาพนะด้านหน้านะครับมีริ้วรอยแบบนี้นะครับฝาข้างนี่ตรงนี้นะครับก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยนะแล้วก็ด้านบนนี่ครับให้ดูตำหนิกันแบบ จ่าๆไปเลยนะ นะครับถ้าดูในคลิปแล้วมันไม่ชัดหรือว่าดูไม่ได้หรือมองเห็นภาพไม่ชัดเนี่ยสามารถทักเข้ามาบอกน้าเบียร์ได้นะครับเดี๋ยวน้าเบียร์ถ่ายรูปส่งเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะตัวนี้ นะครับดูการใช้งานนะว่าลื่นไหม ระบบหน่วงเป็นเม็ดลานะครับเพราะนั้นมันลื่นปกติอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้นะครับเห็นไหมระบบหน่วงเป็นเม็ดลาแล้วมันลื่นอยู่แล้วนะครับสบายๆเลยเปลี่ยนแขนหน่อยหนึ่งก็หล่อแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับน้าเบียร์ไปใช้มาแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยเข้ามือนะครับเพราะฉะนั้นขายเลยครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมส่งครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งครับตัวนี้นะครับถ้าสนใจก็รีบๆทักมานะนะครับ ถ้าใครช้าก็อด